สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับประเทศลาวนะช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากทุกๆท่านบ้างนะครับลาว VIP เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ9229นะวันนี้จะมีอะไรมาฝากก็มาชมได้เลยนะครับลาว VIP ของวันที่ 16 นะครับออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครนอนแล้วก็นอนเลยนะครับประมาณนี้ หรือนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาดูซะให้มันเรียบร้อย ถ้าเกิดมันได้ไปต่อก็ตื่นเต้นดีใจนอนหลับฝันดีแต่ถ้าตรงข้ามกันแล้วก็นอนไม่หลับเลยนะบอกไว้ก่อน <laughs> มาลุ้นเนี่ยประมาณนี้ 3 4 5 นะครับเน้นที่ 4 นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 นะครับส่วน3ก็3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 นะครับ ตัวรองคือ5นะใครชอบ5ก็จัดไปตัว5เนี่ยมันตัวรองอ่ะมันทำไมชอบ เสือเสือจังฮะ ไม่เข้าใจมัน เน้นทางหนึ่งไปทางหนึ่งพยายามทดลองเหมือนกันล่ะว่าจะแกล้งเน้นทางนี้สิ มันก็หนีมาทางนี้เหมือนเดิม พูดง่ายๆว่าให้ไม่แม่นนะ <laughs> ตัวเองให้ไม่แม่นก็ว่าเถอะไม่ต้องไปโทษปี่โทษกลองเนาะ ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ร้องไม่ดีก็โทษนักดนตรี ทั้งอะไรคราวนี้ วิ่งรูดเน้นนะครับ เน้นที่4นะครับลอง3นะครับประมาณนี้ครับ ครับ จึบจึบจึบ เอาสีแดงครับ3 4เน้นที่4นะครับเน้นที่4นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4ถ้า3มาก็3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 9 9 3ถ้าลองมาก็5นะครับ วิ่งลูดนะถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะนะครับ3อย่าลืมนะครับ ลาว VIP เน้นทางไหนคะนี้เน้นทางท้ายนะครับ เน้นทางท้ายนะ ครับเน้นทางท้าย เน้นทางท้ายลาว VIP ออก3 ทุ่ม อันนี้นะครับ3 ทุ่มครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ